เข้าโค้งสุดท้ายเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่สนามศึกการเมืองกรุงเทพที่จะเป็นตัวชี้วัดทางการเมืองกับทิศทางสำหรับสถานีการเลือกตั้งใหญ่ถัดไปที่นอกจากจะเป็นเย็นสุดท้ายที่เปิดเวทีปราศัยหาเสียงก่อนถึงคืนหมาหอนวันพรุ่งนี้และวันหย่อนบัตรวันอาทิตย์เริ่มเห็นกลเม็ดของแต่ละพรรคที่งัดกันมาใช้ทั้งใต้ดินและบนดินกันแบบดุเดือดหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงสนนราคา “กระสุนดินดำ”ที่อัดลงพื้นที่ระดับ 3,000 ไม่นับรวมการใช้รูปแบบพนันขันต่อกับอัตราการต่อรองรวมถึงการเปิดหน้าของคนดังการเมืองหรือเปิดหน้าหนุนผู้สมัครแต่ละพรรคไม่ว่าจะเป็น “ถาวร เสนเนียม”ที่หนุน “พันเทพ”ผู้สมัครจากไทยภักดีที่ยังชู “ลุงตู่”เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เช่นเดียวกับ “หมอเหรียญทอง”ที่มีจุดยืนชัดเจนในการปกป้องสถาบันและตัวผู้สมัครก็ใช้สโลแกนประจำตัวไม่กุ้ยไม่กร่างไม่โกงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือจะเป็น “ไตรรงค์ สุวรรณคีรี”ผู้อาวุโสแห่งพรรคประชาธิปัตย์ที่งวดนี้พรรคไม่ส่งคนลงทั้งที่มีมือปราบหูดำเคยเป็นผู้สมัครในพื้นที่ที่ถูกอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีผู้สมัครพรรคกล้าของกรจาติกวณิชที่ไม่ชู “ลุงตู่”เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ชูความเป็นสสคุณภาพมุ่งแก้วิกฤตเศรษฐกิจความเดือดร้อนประชาชนไม่ขัดแย้งขั้วไหนเป็นจุดเด่นนำเอาข้อความสนับสนุนจากดร.สามสีมาชูหาเสียงผ่านทางเฟซบุ๊ก ไม่นับรวมหัวหน้าป้อมที่วันก่อนลงพื้นที่ไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวช่วยมาดามหลีสรัญรัตน์เจนจาคะผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐหาเสียงที่หนหลังกระแสพรรควูบตกจากปมขัดแย้งศึกในจนต้องพลิกกลับหันมาชูนายกลุงตู่ในการหาเสียงเพื่อดึงคะแนนแฟนคลับกับคำขวัญรักลุงตู่กาเบอร์7ที่ยังไม่นับรวมขั้วฝ่ายค้านที่ทั้งพรรคก้าวไกลที่มีดาราหนุ่มเพชรกรุณพลที่จัดเต็มแบบไม่สนว่าจะมีการตัดคะแนนกันเองกับสุรชาติเทียนทองจากเพื่อไทยที่มีฐานคะแนนเสียงหนาแน่นในพื้นที่ที่ว่ากันว่าเริ่มมีการพูดกันถึงอัตราต่อรองของชาวบ้านในพื้นที่ระหว่างสุรชาติและอรรถวิชช์ระดับ 7-4 และ 2-1 ในขณะที่ก็มีโพลสำรวจทั้งเปิดและปิดที่แต่ละพรรคทำก็น่าสนใจถึงกระแสการชูไปที่จุดเด่นตัวบุคคลมากกว่าสังกัดพรรคและการประเมินจากอายุของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตหลักสี่ที่พบว่า Generation YZ อายุ 18-25 ปีคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เทให้เพชรก้าวไกลและมีบางส่วนไปที่สุรชาติและอรรถวิชช์ส่วนอายุ 15-35 ปีที่อยู่คอนโดคะแนนก็เฉลี่ยกันไปส่วนกลุ่มช่วงอายุ 35-60 ปีซึ่งเป็นฐานคะแนนใหญ่คนวัยทำงานแย่งชิงคะแนนกันระหว่างสุรชาติและอรรถวิทย์ ตามมาด้วยกรุณพลและมาดามหลีในขณะที่กลุ่มช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งเป็นกลุ่มที่รักสถาบันคะแนนมาทางพันเทพไทยภักดีโดยมีส่วนหนึ่งที่ยังเหนียวแน่นกับสุรชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่มานาน กระนั้นก็น่าสนใจในผลสำรวจส่วนหนึ่งที่อาจเป็นตัวแปรในการตัดสินใจคือการเมืองใหญ่ที่โฟกัสไปที่ขั้วการเมืองรัฐบาลฝ่ายค้านและปัญหาความขัดแย้งในรัฐบาลที่อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปใช้ในการวัดสถานการณ์กับเรตติ้งและประเมินถึงแนวโน้มถัดไปหากจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น อย่างที่เทพไทยเสนพงศ์ออกมากระซุ่นชี้เป้าว่าเห็นด้วยกับแคมเปญการหาเสียงของมาดามหลีพลังประชารัฐที่ชูบิ๊กตู่ในการหาเสียงจะได้วัดความนิยมของลุงตู่กับคนกรุงเทพเพราะครั้งเลือกตั้งซ่อมชุมพรหาดใหญ่ไม่ได้ชูลุงตู่ในการหาเสียงเต็ม 100% ครั้งนี้เมื่อพลังประชารัฐตัดสินใจใช้บิ๊กตู่เป็นไม้เด็ดเพื่อหวังคะแนนจากแฟนคลับคนที่ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์และผลงานของรัฐบาลจะได้ลงคะแนนให้เป็นดัชนีชี้วัดความนิยมที่แม่นยำกว่าผลโพลของสำนักใดๆอีกจะได้ไม่ต้องเบี่ยงเบนประเด็นกันต่อไป โดยวัดจากคะแนนของเจ๊หลีเป็นหลักและอาจจะรวมกับคะแนนของพันเทพไทยภักดีไปด้วยส่วนคะแนนของสุรชาติเพื่อไทยรวมกรุณพลก้าวไกลคือคะแนนของกลุ่มคนที่ไม่เอาบิ๊กตู่ชัดเจนขณะที่คะแนนของอรรถวิทย์พรรคกล้านั้นเทพไทยบอกว่าไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นคะแนนของฝ่ายใดแต่น่าจะเป็นคะแนนของคนที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดมากกว่าดังนั้นเมื่อผลคะแนนออกมาว่าคะแนนฝ่ายเอาพลเอกประยุทธ์กับฝ่ายไม่เอาพลเอกประยุทธ์ฝ่ายไหนมากกว่ากันแล้วก็น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนไม่ต้องถกเถียงเฉไฉหรือเบี่ยงเบนประเด็นในเรื่องของความนิยมของพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป